โรตี อยากกินโรตีแต่แพ้กลูเตนทำยังไงดี อ่าแม่หญิงก็จัดให้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บางคนก็จะมีอาการแพ้กลูเตนนะคะ ก็เลยขอโรตีที่มันไม่มีกลูเตนมานะคะแม่หญิงก็จะจัดไปนะคะ ตัวแรกวันนี้ประเดิมตัวแรกนะคะ ก็คือความจริงแป้งถั่วลูกไก่มันก็ไม่มีกลูเตนนะคะ ก็คือทำไปแล้วเนาะอ่ะเป็นตัวที่สองแล้วกัน ตัวที่สองของโรตีที่ไม่มีกลูเตนนะคะ จะเป็นโรตีที่ทำจากข้าว เขาเรียกว่า Chawal Roti นะคะ ตัวนี้เป็นแป้งข้าวจ้าวนะคะของอินเดีย ซื้อมา เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ถุงครึ่งโลนะคะ จากห้างแถวบ้าน ก็จะทำวันนี้สักถ้วยหนึ่งเนาะ แต่ว่าการที่เราจะใช้แป้งตัวอื่นที่ไม่ใช่แป้งโฮลวีตอ่ะ มันจะมีกรรมวิธีสักนิดหนึ่ง มันจะไม่สามารถที่จะเอาไปนวดน้ำแล้วก็มาจี่ได้เลย แม่หญิงจะทำให้ดูแล้วกันนะคะ แม่หญิงจะใช้แป้งนะคะ ถ้วยหนึ่ง ใช้ถ้วยไหนตวง ใช้ถ้วยนั้นเนาะ แป้งถ้วยหนึ่งนะคะ เอาใส่ถ้วยอื่นไว้ก่อน เพราะหญิงจะใช้ถ้วยถ้วยนี้ตวงน้ำ เช็ดฝุ่นข้าวเขานิดหนึ่ง อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าถ้วยหนึ่ง อ่ะ แป้งถ้วยหนึ่ง น้ำเปล่าถ้วยถ้วยหนึ่ง ตวงไว้ก่อนนะคะ กระปุกสีฟ้านี่คือเกลือ แล้วก็อันนี้คือน้ำมันพืชนะคะ เอาไว้ใช้ตอนนวด ทีนี้จะพาไปกวนแป้งก่อนนะคะ มาที่กระทะนะคะ จะใช้กระทะใบเล็ก ใส่น้ำที่เราตวงไว้ลงไปนะคะ ต้มน้ำให้เดือดเนาะ รอให้น้ำเดือดก่อน ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ สักหยิบมือหนึ่ง ไม่เยอะ เอาพอมีรสชาติ อันนี้รอน้ำเดือดอย่างเดียว ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งที่เรา น้ำเดือดแล้วเราหรี่ไฟหน่อย เราก็จะใส่แป้งที่เราตวงเอาไว้นะคะ ถ้วยหนึ่งลงไป พอเขาจับตัวเป็นก้อนนะคะ ปิดเตาเลยค่ะ เราไม่ได้ต้องมากวนแป้งบนกระทะนะคะ เราแค่ใช้น้ำร้อนเท่านั้น เอาลงเลยนะคะ พอเอาลงมาจากเตาแล้วนะคะ ก็ขูดออกจากกระทะเลยค่ะ เราก็จะถ่ายแป้งนะคะ ใส่ฝนกำลังจะตก มีรายการประตูหน้าต่างปิดปุงปัง พอเราถ่ายแป้งใส่ภาชนะที่ใช้สำหรับนวดแล้วนะคะ ร้อนมาก ขอบอก เดี๋ยวเราเอาพายสับๆให้เขาหายร้อนสักนิดหนึ่ง คือมันจะไม่ร้อนก็ไม่ได้ มันจะนวดแบบเย็นๆก็ไม่ได้ มันต้องนวดทั้งๆร้อนๆนี่แหละอ่ะ ทีนี้ก็ต้องใช้น้ำมันแล้วนะคะ เราก็จะแตะน้ำมัน เพราะว่าถ้าเราไม่ทาน้ำมันเนี่ย มันจะต้องติดมือติดไม้แน่ๆเลย เอามือแตะน้ำมันนะคะ แล้วก็นวดแป้ง ให้เนียน นวดกับพื้นดีกว่าเนาะขออนุญาตสองมือ โอเค เราก็จะได้เป็นแป้งก้อนประมาณนี้นะคะ เนียนแบบนี้ ทีนี้ ถึงเวลาไปจี่แล้วค่ะ เดี๋ยวมิงจะพาไปจี่ ก่อนที่จะไปจี่นะคะ เราเอาแป้ง ผงไม่ใช่ดิ เตรียมแป้งนวลสักหน่อยหนึ่งนะคะ จะไม่ใช้เยอะนะคะ ก็การที่เราใช้แป้งนวลเยอะก็จะทำให้โรตีแข็ง จุดเตาไว้ก่อน ใหญ่ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เราก็จะเอาไปปิ้งกันค่ะ มาที่กระทะ เตาวาของเรานะคะ วางแผ่นโรตีลงไป อาจจะพองไม่หมด แต่ก็พอง ต้องกดช่วยเขานิดนึง เสร็จไปหนึ่งแผ่นนะคะ เดี๋ยวมี ดูความพองนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวแม่หญิงปิ้งไว้ให้หมดเลยนะคะ แล้วเรามา ฉีกเนื้อแป้งกันดูว่านุ่มแค่ไหน โรตีของเราก็ปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้วยแป้งถ้วยหนึ่งก็ได้โรตี ห้าแผ่นนะคะ โรตีชนิดนี้เนี่ย เวลาเราปิ้งออกมาเสร็จใหม่ๆเนี่ย เขาจะมีลักษณะแข็ง เดี๋ยวมิงจะเอาแผ่นล่าสุดให้ดู เขาจะดูแบบแข็งนะคะ ดูแบบไม่นิ่มเลย แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะคะ เวลาเก็บไว้พอมันอุ่นแล้วเนี่ย เขาก็จะนิ่มแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ฉีกเนื้อดูเลยก็ได้ นิ่ม เห็นไหมคะ มีความพองด้านใน อ่ะ มีหล่น มีหล่น แป้งก็เลยเป็นสองชั้นเห็นไหมคะ มีความเป็นโพรงด้านในแบบนี้นะคะ กินกับแกงอินเดีย กินกับกับข้าวได้เป็นปกติเลยนะคะ อ่ะ มันละ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่แพ้กลูเตนนะคะ ยังมีแป้งชนิดอื่นอีก เดี๋ยวแม่หญิงจะ ทยอยเอามาทำให้ดูนะคะ ที่สามารถเอามาทำ โรตีได้ จะมีกรรมวิธีที่ยุ่งยากนิดนึง แต่ อยากกินนะเนาะ อยากกินโรตี อยากกินโรตี แต่แพ้กลูเตน ทำยังไงดี อ่า แม่หญิงก็จัดให้แล้วนะคะ โอเค โอ้ บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ ว่าโรตีชนิดนี้ชื่อว่าจาวันกิโรตีนะคะ แปลว่าโรตีที่ทำจาก ข้าว แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ